ลูกขุนเครือรัตน์เหรอ
รู้อยู่ว่าพ่อขุนแผนเสือผู้หญิง
นี่เหลือ ที่ดาขุนเครือ เธองามเหลือ อุรสา
หม่อมชื่อเชียงทองเพคะ
ฟังจากสำเนียงเสียงวาจา ฟังแล้วหวานกว่าหลายเท่า เธอนอบน้อม
ตาย
ทอมตัว
ใจเย็นๆเพคะ
แสดงว่ากลัว ขุนแพง น้องพูดโดนใจ พี่อย่างแรง
กลัวเพคะ
เธอจึงหมด ระแวงวอนเวา
ยอมทุกอย่าง
ฟังสำเนียงเสียงเจือยแจ้ว รักน้องเขาแล้ว เต็มเป่า
สงพ่อคอแห้งเลยเพคะ
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยนะพระองค์ท่าน
ครับ ครับ
เชียงทองขอบค
ขอบคุณครับ
ม องค์พระบรม ขุนแพง ผู้เลิศลากว่าทุกแห่ง
ครับ
น้ำขุนแพงลือเล่า ที่ดาเมืองไง ได้เห็น ก็นับว่าเป็นบุญตัว ขอเจ้าคุณเครือยอมกลัว ขอยอมตัวเข้าเฝ้า
ยอมแล้วเพค
สวย
ขอพึ่งบารมีคุณแพงอยู่ใต้แสง
ะ
ร่มเงา
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยครับกราบขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ติดกับเราแล้วเพคะองค์หญิง
เอาละนี่ครับขอบคุณ
เราเชียงทอง คือราชทูตแห่งเมืองงาย มาต้อนรับพวกท่านท่านไม่ต้องกลัว เรามาเจริญสัมพันธไมตรีทำตัวตามสบายนะ
ขอบใจองค์หญิงมากพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ป้าศรีโบ
เอาละคุณทุกนี่ครับขอบคุณนะครับ
เชิญชวนแขกบ้านแขกเมืองสักหน่อยว่าเมืองเราเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
อุ้ย นี่เมื องงายของเราเนี่ยของที่เลิศรสที่สุด
เป็นยังไง
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือน้ำจันทร์เลิศรสโอ้โหเมืองงายของเราเนี่ยอันดับหนึ่งไม่นำซ้ำเนี่ยคนปรุงนี่
น้ำจันทร์เหรอเพื่อน เป็นยังไง
พี่สีโบเองเป็นคนปรุงเองกับมือ
พี่สีโบนี่นะ
ล้ำเลิศที่สุดอยากจะชิมไหมล่ะ
ขอบใจมากขอบใจมาก
ตอนนี้เสด็จพ่อขุนเครือ ยอมสวามิภักดิ์ ต่อพระองค์ท่านขุนแพงจึงให้หม่อมฉันเชียงทองมาเชิญเสด็จพระองค์เข้าไปรับมอบเศวตฉัตรผู้ปกครองแผ่นดินเมืองงายสืบต่อจากเสด็จพ่อขุนเครือเพคะ
ดีแล้วเชียงทองข้ามาที่นี่ตั้งใจจะมาลบแต่พอข้าเห็นหน้าเจ้าข้าชักเปลี่ยนใจซะแล้ว
อุ้ย
เจ้ามาชวนข้าถึงที่ถ้าข้าไม่ไปมันก็จะน่าเกลียดนำทางข้าไปเถิด
เชิญเสด็จเลยเพคะ
ไปเถอะเบ
เดี๋ยวหม่อมฉันจะพาไปเที่ยวสวนไควะด้วยเพคะ
สวนใครวะอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่รู้จะมีค่าสปอนเซอร์หรือเปล่า
ข้าไปทีไรข้ากลับสว่างทุกทีเลยสวนใครวะเนี่ย
ไปเถอะ
ขอเดชะพระองค์เชิญ
มีตั้งวงกันยัน
ไป
เสด็จ
เช้านะ
ติดตามรับชม